ครับตอนนี้ผมอยู่กับลูกศิษย์ผู้สอบบรรจุเป็นข้าราชการในตำแหน่งนักวิชาการศุลกากร 2566 นะครับ อยู่กับน้องนิจการนะครับ มารายงานตัวรอบแรกในวันนี้
ค่ะคือเพื่อนที่เขารู้จักรุ่นพี่ที่เคยติวแล้วได้อะค่ะรอบก่อนก็แนะนำมาเราก็เลยสมัครตามสำหรับการติวเนี่ยคือถ้าหนูรู้สึกว่าถ้าเราอ่านเองอะเราจะจับหลักไม่ได้บางทีอะแล้วถ้าเรามาติวอย่างเงี้ยคืออาจารย์แบบเหมือนช่วยไกด์ว่าเออเน้นตรงไหนสำคัญอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะไป จับโฟกัสได้อะเออแล้วมันจะแบบทำให้เรา เขาเรียกว่า scope มันไม่ฟุ้งอะถ้าเราอ่านเองมันจะฟุ้งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
<chuckles>
นะครับ ก็ยินดีกับน้องนักการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ศิษย์อาจารย์ทัศน์ค่ะ <chuckles>
โอเคขอบพระคุณมากครับ ยินดีด้วยครับ ตอนนี้ผมอยู่กับลูกศิษย์ผู้มาบรรจุข้าราชการในตำแหน่งนักวิชาการศุลกากรนะครับ ยินดีกับน้องวิภาวีในการบรรจุครั้งนี้นะครับ
ก็ตั้งแต่เลือกที่จะสมัครนักวิชาการศุลกากรก็ search ดูค่ะว่ามีสถาบันไหนที่ติวแล้วก็แต่ของสถาบันอาจารย์ทัศน์เนี่ยก็เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับการ เหมือนมีสรุปหรือว่า มีข้อสอบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาให้ทำโดยตลอดก็เลยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์แล้วก็พอมาได้ติวก็มีประโยชน์จริงๆค่ะก็ดีใจค่ะที่ได้ติวกับอาจารย์ทัศน์แล้วก็มีการสรุปอะไรต่างๆตลอดเวลาก็ขอบพระคุณอาจารย์ทัศน์มากนะคะแล้วก็
โอเค นะครับ
ดีใจค่ะที่เป็นศิษย์อาจารย์ทัศน์ ศิษย์อาจารย์ทัศน์ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณครับขอให้เจริญโอเคนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่กับน้องสิการนะครับ
ก็ที่รู้จักนะครับก็เหมือนรู้จักมาจากของเพื่อนลูกของเพื่อนพ่ออีกทีก็เคยติวอะไรเงี้ยครับแล้วก็ สถาบันของอาจารย์ก็เป็นสถาบันที่มีชื่อเสียงได้ติวนักวิชาการศุลกากรเนี่ยติดมาหลายคนแล้วก็ ผมก็ได้ยินข่าวมาก็เลยรับมาสมัครติวกับอาจารย์ครับก็สถาบันของอาจารย์เนี่ยมีส่วนช่วยอย่างมากเลยครับในการที่ทำให้ผมได้สอบติด เพราะว่าอาจารย์คอยสรุปเนื้อหาที่แบบ จำเป็นแล้วก็เป็นการเก็งข้อสอบที่แบบค่อนข้างตรงครับ ก็ อยากจะขอบพระคุณอาจารย์แล้วก็สถาบันอาจารย์มากครับที่มีส่วนช่วยในการให้ผมได้สอบติดในเป็น นักวิชาการปฏิบัติการกรมศุลกากรครับศิษย์อาจารย์ทัศน์ครับ
โอเคขอบพระคุณมากครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ตอนนี้ผมอยู่กับน้องปฏิญญานะครับ ลูกศิษย์จากสถาบันอาจารย์ทัศน์ปฐมพลพูดชัดๆนะตรงนี้
รู้จากเพื่อนๆมาค่ะว่าอาจารย์เปิดสอน นักวิชาการศุลกากรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆชอบเทคนิคการสอนของอาจารย์ตรงที่ว่าอาจารย์ชอบแบบเน้นย้ำตรงแบบว่าทุกเขาเรียกว่าอะไรทุกมาตราอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบไม่ได้ทิ้งคำไหนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็ชอบสไตล์แบบว่าพูดแบบเสียงดังๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เราแบบ เหมือนมันฝังอยู่ในสมองเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะหนูจะชอบประมาณนี้แล้วก็ เรียนรู้จากแนวข้อสอบอะไรของอาจารย์หนึ่งอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ค่ะ
อืมก็ชอบแบบดุดันนะครับมาแบบแนวสไตล์ดุดันแล้วจนจำได้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ก็จำจนถึงห้องสอบเสียงมันก้องหูเลยนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะคือแบบว่าอาจารย์จะไม่ค่อยแบบทิ้งหมายถึงว่าสมมุติว่ามันเป็นมาตราหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะแบบ
โอเค
เหมือนแบบก็คือทุกคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใช่ใช่
ก็คือเน้น
ใช่ใช่ค่ะ
ประเด็นไม่ใช่อ่านทุกคำไม่ใช่อ่านตามตัวบทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะศิษย์อาจารย์ทัดค่ะ
โอเค
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับโชคดีครับโชคดีครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go.
ติวถูกที่ เน้นตรงจุดออกข้อสอบ เคล็ดลับความสำเร็จ เตรียมสอบเข้าหน่วยงานราชการ อาจารย์ทัด ปฐมภณณ์ ดูความสำเร็จได้ที่ www.pathompon.com สมัครติว add ไลน์ทัด_ปฐมพล หรือทางเพจ Facebook เตรียมสอบเข้าหน่วยงานราชการ อาจารย์ทัด ปฐมภณณ์
สอบผ่าน ได้บรรจุ เป็นที่หนึ่ง ต้องอาจารย์ทัดเท่านั้น